สวัสดีครับผมตามไปจิม อี พี ที่ สิบหก ร้านสว่างอรุณ วงเล็บไม่มีสาขานะ นี่ครับผมร้านสว่างอรุณอยู่โชคชัยสี่นะครับผมเป็นร้านสไตล์แบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นใหญ่ๆเยี่ยมๆนะครับผมชามเดียวก็อิ่มเลย ร้านเนี่ยดูบรรยากาศร้านเขาดูครับ นี่เป็นไงครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาสั่งกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะกินอะไรดี มาแล้วมาแล้ว เอาเกาเหลาละกันวันเนี้ยเดี๋ยวให้เฮียเขาเป็นคนใส่ก่อนนะครับผม นี่ดูสิตักมาแต่ละอย่างโอ้โหหอมมาแต่ไกลเลยแบบนี้ อุ้ยมาแล้วจ้าได้กินไหมล่ะดูสิครับผมอื้อหือแต่ละอย่างเนื้อแน่นๆทั้งนั้นเลย หิวแล้วใช่ไหมหิวแล้วใช่ไหม นี่เราตักดูก่อนนะครับ โอ้โห ต้องไปกินให้ได้เลยนะครับผมเพราะร้านเนี่ยชื่อดังมากเลยนะ นี่ใครไม่ได้ลองถือว่าผิดพลาดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า